สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันคำพยานนะครับผมชื่อภาสกรนามสกุลภาคโพชื่อเล่นชื่อดี้ อายุ 48 ปีทำงานทางด้านตกแต่งภายในสถานะสมรสแล้วกับคุณติ๋งมีบุตรชายทั้งหมด2คนคนโตชื่อปิ่นโตคนเล็กชื่อเป๋าตังครับ ผมเป็น interior ครับผมทำงานด้านตกแต่งภายในครับทำมา 20 ปีแล้วครับในอาชีพในการทำงานใน 20 ปีเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ก็ ประสบความสำเร็จ แล้วก็พร้อมกับปัญหาครับเจอทั้งสองอย่าง แต่ว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้ถูกแก้ไข ก็คือบางอย่างเนี่ย เราคิดด้วยตัวเราหรือว่าเราใช้แรงของเราพลังของเรา มีอยู่ครั้งหนึ่ง หมุนเงินไม่ทันจริงๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไง มีปัญหาเรื่องเงินช่วงนั้นไม่มีงานครับช่วงนั้นแบบทุกอย่างแย่เฟลหมดเลยครับ ผมก็เลยต้องเอาบัตรเครดิตเนี่ยไป รูดการ์ดซื้อทองแล้วก็เอาทองเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูก ในต้นปี 2020 เนี่ยเราก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเหมือนกัน ก็คือเหมือนอย่างทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ของเราเนี่ยมีลูกค้าอยู่3เจ้าลูกค้าก็ยกเลิก ไม่ทำ ก็คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเงินมันก็ลอสไปเพราะช่วงโรคระบาดก็เข้ามาทันทีแล้วลูกค้าก็ยกเลิกสัญญาไป3เจ้า มีความกังวลใจครับเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าครอบครัว เรื่องของการที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเนี่ยแต่เราเชื่ออยู่เสมอว่า พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราเรามีความหวังอยู่ตลอดครับเพราะว่าเราถวาย10 ลด เราทำอย่างนี้เสมอเราซื่อสัตย์ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเรา ช่วงปลายมกราเนี้ยพระเจ้าให้ลูกค้ามาทำงานกับเรา พระเจ้าก็ให้งานมาอีกไซส์หนึ่งครับก็คือว่าเราออกแบบไปแล้ว2 ปีเนี่ย เขาไม่มีทีท่าว่าจะทำอยู่ๆก็คืออยากที่จะกลับมาทำพอได้ทำปุ๊บเนี่ย งานที่ไซส์นั้นก็เฟดลงไปอีกงานนั้นถูกปิดทันทีเหมือนกันในระบาดรอบที่3ทีนี้พระเจ้าก็ให้อีกงานหนึ่งมาอีกเหมือนกันครับซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ยที่แนะนำกันมาเนี่ยทำเขาอยากทำร้านอาหารผมก็ได้กลับไปทำร้านอาหาร แล้วก็รอดรอบ3มาได้อีกครับพระเจ้าทำการอัศจรรย์กับชีวิตของผมเนี่ยก็คือว่า ผมเจอปัญหาเรื่องการหมุนเงินผมเจอปัญหาเรื่องไม่มีงานผมเคยเดินไม่ได้เพราะผมเขียนแบบมากเกินไป พระเจ้าก็ให้ผมกลับมาเดินได้ กลับมา มีงาน มีเงินที่จะใช้จ่ายในครอบครัว พระเจ้าช่วยกู้ชีวิตผมผมอธิษฐานผมติดสนิทผมเชื่อว่าพระเจ้า จะไม่ทอดทิ้งผมผมเชื่อว่าเรา ไม่ละทิ้งพระเจ้าเราไม่เลิกละทิ้งความเชื่อเหมือนที่เราถวาย10 ลดเราซื่อสัตย์ในการถวาย10 ลดพระเจ้าก็จะอวยพรเราเทพระพรลงมาแก้ไขปัญหาของเรา ให้เกิดผล นะครับ และพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของเราเสมอครับในเรื่องของทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าให้เราดูแลเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเราจึงมีความคิด ว่า เราอยากช่วยเหลือคน นะครับแล้วเราก็อยาก ใช้เงินของเราที่เรามีเนี่ยเป็นการ ทำพันธกิจของพระเจ้าให้เกิดผลเคยเหลือเงินอยู่100 กว่าบาทไม่มีเงินที่จะแต่งงานได้อธิษฐานของานพระเจ้าก็ให้งานเราให้ผมเก็บเงินประทานลูกค้าให้มาทำงานเราได้เงินไปแต่งงาน ครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆครับ ชีวิตได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องของเงินทองเรื่องของปัญหาหน้างานเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดปัญหาหน้างานเนี่ยผมก็จะขับรถไปเลยเพื่อจะแบบไปเคลียร์หน้างานเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพระเจ้าให้สติปัญญาเพียงแค่คุยทางโทรศัพท์ก็จบเรียบร้อยแล้ว อยากจะหนุนใจ พี่น้องที่ยัง ไม่ได้พบกับพระเยซูอยากให้พี่น้องเปิดใจต้อนรับพระเยซูในวันนี้ นะครับเพื่อชีวิตของพี่น้องจะได้ถูกรักและก็ถูกแก้ไขปัญหาในชีวิตพระเจ้าทรงแก้ไขปัญหาชีวิตผม ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า พระเจ้าก็จะแก้ไขปัญหาชีวิตของพี่น้อง และชีวิตของพี่น้องจะไม่เหมือนเดิมขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ